สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Log in เข้าสู่เว็บ Hytera นะครับของเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ หลังจากเข้าเว็บไซต์ของ Hytera แล้วเราจะเจอหน้านี้นะครับ ให้กดไปที่ขั้นสูงนะครับ หลังจากนั้นเลือกไปยังสู่ ไอ พี นี้แบบไม่ปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใส่ username นะครับ จะเป็นชื่อและตามด้วยอีเมลนะครับที่ Hytera ให้มานะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ ที่เราได้มานะครับ รวมถึงใส่ตัวอักษรที่เราเห็นตามรูปนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ มุมขวาบนนะครับ ให้เช็คสถานะดูนะครับ เราจะได้ ไอ ดี นะครับที่เป็นตัว Dealer มานะครับ Title ทู นะครับสำหรับ Dealer นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไอ ดี ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ไอ ดี ที่มีไว้สำหรับสร้าง Account ให้กับ Customer แต่ไม่สามารถสร้างกลุ่มคุยได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ หมายเลขเครื่องของเรานะครับ จะอยู่ใน ไอ ดี ของกลุ่มลูกค้าที่เรียกว่า ไอ ดี ประเภท Customer นะครับ หมายเลขเครื่องทั้งหมดนะครับ จะอยู่ใน Account ประเภทนี้นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราจะเช็คหมายเลขเครื่องนะครับ เราจะต้อง Log in นะครับ เข้าสู่ ไอ ดี ของ Customer ก่อนนะครับกรณีที่เราลืม password นะครับ เราสามารถเปลี่ยน password ได้ใน Account Dealer ของเรานะครับ กรณีที่เราลืมนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ Log in นะครับ ไปดู Account นะครับของ Customer นะครับ ว่าหมายเลขเครื่องของเรานั้นมีหมายเลขเครื่องอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราเข้ามา ไอ ดี ของตัวลูกนะครับ หรือว่า ไอ ดี ของ Customer นะครับ วิธีการเช็คกดมุมขวาบนนะครับ แล้วดูตรงช่อง Role นะครับ จะเขียนว่าเป็น Customer นะครับ วิธีการ Export นะครับ ว่าหมายเลขเครื่องของ Account ตัวนี้มีอะไรบ้าง ให้กดที่ Subscribe Management นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ติ๊กด้านซ้ายทั้งหมดนะครับ ติ๊กถูกนะครับ แล้วกด Export นะครับ มุมขวานะครับ เราจะได้ไฟล์ Excel มา ไฟล์ Excel ตัวนี้นะครับ ก็จะบอกหมายเลขเครื่องทั้งหมดนะครับ ของ User ตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ